ผมเคยตั้งใจใฝ่ฝัน อาจจะคิดถึงวันข้างหน้า เคยมั่นใจในวันเวลา อาจจะยังไม่เป็นดังตั้งใจ
ผมเคยคาดเดาเหตุการณ์ อาจฝันให้เป็นเรื่องเก่า อาจเคยโชคดีแต่ขอให้เรา อยากมองว่ามันดูเหมือนเช่นเดิม
วันนั้น ที่เคยพบกันวันนี้ วันนี้ อาจจะผิดหวังก็ได้ แต่ขอ ให้เรารักกันต่อไป วันไหน สักวันความฝันก็คงจะจริง
และนี่ก็คือทีมนักแสดงของเรานะคะนิกกี้
มันทำให้เราไม่ท้อแท้ นี่นี่คุณรับเล่นเรื่องนี้เพราะนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จริงๆพี่ ขอบคุณครับเอ่อจริงๆพี่แอปเปิลบินมาหาผมที่เกาหลีเลยครับแล้วก็มาเจอกันที่ห้องประชุมที่บริษัทนะครับผมที่น่ารักมากคือพี่แอปเปิลวาดรูปผม มาให้ผมนะครับรูปหนึ่ง
เฮ้ยบังเอิญวันที่ไปวันเกิดพอดี
เป็นของขวัญครับผม
นะ
ก็พี่แอปเปิลก็มาคุยให้ฟังว่าจริงๆผมเกิดไม่ทันนะฮะฉลุยฉลุยเรื่องแรก แต่ก็มาคุยให้ฟังว่าเป็นหนังอย่างนี้นะแล้วก็ให้แผ่นมาให้ผมดูผมก็ดูแล้วก็รู้สึกว่า ผมว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนที่มีความฝันเนี่ยเขาต้องการแรงบันดาลใจหรือว่าแรงผลักดันอะไรสักอย่างนะครับผมว่าผมก็รู้สึกเป็นเกียรติครับผมที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยครับผม
เป็น
ขอบคุณครับ
ความภาคภูมิใจครับที่ งานเรื่องนี้มีขนาดนี้
นี่ก็
เวอร์ชันเก่าเนี่ยก็คือ ผ่านมาละสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นยุคนู้นคราวนี้เรามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นในปัจจุบันนี้บ้างโดยผ่านผู้กำกับรุ่นใหม่ของเราด้วยนะคะถามนิดนึงว่าคุณหนึ่งนะคะมากำกับภาพยนตร์ครั้งแรกเราก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงทั้งสี่ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ ดีครับเอ่อนักแสดงทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีครับเอ่อเก่งกันทุกคนครับ
อวยน้องอวยน้องอวยน้อง
อวยอวยอวย
มาถึงนิชคุณบ้างดีกว่านะคะ
ครับผม
เมื่อกี้ก็ได้บอกไปแล้วว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับ เอ่อมีการเตรียมตัวอะไรบ้าง เตรียมตัวอะไรบ้างครับเอ่อ เตรียมเตรียม
เป็นเป็นเป็นปีนะที่ไม่ได้เอาแผ่นให้ดูที่แรก
ใช่ครับผม
แล้วกลับมา
ผมว่าผมผมเตรียมมุกมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เตรียมท่าเต้นที่ เอ่อเซ็กซี่นิดหนึ่ง เอ่อ
ทั้งหมดจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณอย่าเตรียมเฉยๆแล้วไม่มีในหนังนะคะเดี๋ยวน้องๆจะเสียใจ
มีไหมมี
มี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 
ก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็จะได้เห็นการแสดงของเขาแน่นอนความสามารถของเขาแน่นอนและท่าเต้นเซ็กซี่แน่นอนมีให้ดู อยู่ฉากไหนไปดูกันเลยมาถึงเด็กทั้งสามท่านบ้างดีกว่านะคะรับบทเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับก็ในเรื่องนะครับนิกกี้ก่อนนะครับนิกกี้ก็จะรับบทเป็นเป็นโต้งเป็นโต้งเป็นโต้งอ่าเจสซี่เลยเจสซี่
ครับ เป็นป๋องครับผม
ค่ะ ส่วนเตยนะคะรับบทเป็นตุ๊กตาแล้วก็มีฮาค่ะ
ค่ะได้ร่วมงานกับนิชคุณที่เขาเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์เลยนะมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ตื่นเต้นมากพี่ คือผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเนี่ยชอบพี่เขามาตั้งนานแล้วครับแล้วแม่เราอ่ะ แม่เราก็ชอบเขา ยายก็ชอบเขา
ค่ะ
แล้วพอไปเจอเขาครั้งแรกอ่ะโห friendly มาก เราอ่ะ ไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาก่อนแล้วเขาอ่ะเข้ามาแบบเข้ามาคุยกับเราอ่ะอย่างเช่นแบบเมื่อเช้าอ่ะเจอผมอ่ะเดินเข้ามากอดผมก่อน ผมก็คุยกันเลย เออ
เออเขาน่ารักเนาะเป็นกันเองคนอื่นๆนะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับเตยนะคะก็พี่คุณน่ารักมากค่ะอย่างที่พี่นิกกี้บอกพี่คุณ friendly มากก็จริงค่ะ แล้วก็พี่คุณนี่เป็น professional มากทำงานไวมาก
ผมนะผม confirm เลยจริงๆผมทีแรกผมเตรียมบทมาเยอะไม่กล้าให้เล่นหรอกบทเยอะอะไรไม่รู้ แบบไม่รู้จะเล่นหรือเปล่าแบบ แบบเป็นบทบทที่แบบไม่เคยเห็นคุณแบบเนี้ยไม่มีเลย พอเล่นเป็นตอนแรก ทำได้เยอะกว่า งัดมุกมาเล่นหมดเลยทุกอย่างไม่ทน
งัด งัดมุกนี่หมายถึงพี่อังเคิลงัดมาหรือว่าน้องเขางัดมาเอง
สับใส่กันเลยฮะลุมกันเลย
ก็คือต่างคนต่างเอามุกมาใส่กันไปใส่กันมาใส่กันไปใส่กันมา
ทีแรกไม่ไม่ไม่กล้านะแบบยับเบาๆเล่นได้ทุกอย่างเหลือที่เก็บไว้ที่คิดมาก
เอาละหนุ่มคนนี้จะมามุกไหนบ้างก็ต้องคอยติดตามชมนะคะพี่อังเคิลคะ
มีไหม
มีไหมมีไหม มี ไม่ไม่คุณคิดผมยิ้มด้วย
เอ่อ
ว่า
ใช่ก็ เอ่อมี มีฉากไหนที่สนุกสนุกบ้าง
ฉาก
ทุกฉากสนุกทุกฉาก
จริง จริงๆแบบ หลายฉากก็สนุกครับคือพี่นิชคุณเนี่ยปกติเราจะเห็นมาดเขานะแบบ ทู พี เอ็ม ใช่ไหมครับแบบเท่ๆแบบอะไรเงี้ย แต่แต่พอเขามาเล่นหนังอ่ะเขามีแบบหมุนตัวเขามีแบบสายเอวเขามีแบบ
อย่าเพิ่งโชว์ครับอย่าเพิ่งโชว์ครับ
คิดนะ
คุณไม่ต้องโชว์คุณโชว์แล้วเดี๋ยวแฟนคลับจินตนาการเอง คุณบอกมาคุณบอกมาว่าเขาทำอะไรบ้างเราจะได้เตรียมใจไว้ก่อนว่าอ๋อเดี๋ยวเข้าไปจะได้เห็นเอาท่าที่หนึ่ง
ได้ เวลาเขาอยู่กรุงเทพ
เอากรุงเทพ
ทู พี เอ็ม เนี่ยเขาจะโชว์แบบเท่ๆเก๋เก๋
อ๋อ
นะครับ แต่พอ
แล้วพอ อยู่ในกองถ่าย
เขามาเล่นหนังอ่ะคือพี่แอมเข้าให้เขามาเสิร์ฟพิซซ่าไม่ได้พิมพ์อะไรเข้ามาก่อนเลย
อะไรคะเป็นไง อ่า เออ
เขาเดินมาถึงปุ๊บกระโดดหมุนตัวป๊าบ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  อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย พูดจริงเขาคิดเอง
โทษนะไอ้ที่หมุนเกลียวเกลียวเกลียวเมื่อกี้
เขาทำจริง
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 กระโดด
อ่ากระโดดไม่ไม่ไม่ลืมกระโดดกระโดดกระโดดแล้วมีแล้วตบแล้วก็ตัวอย่างนี้ด้วยเขาเขาทำเขาทำจริงเขาทำจริง
แล้วไงแล้วไงแล้วไง โอ้ โห จริงเท็จแค่ไหนพิสูจน์กันได้ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับในโรงหนังฮะยังไม่ใช่ที่นี่ฮะ
ไปดูในโรงหนังที่ไหนก็ไม่ได้บอกว่าจะให้ทำเลยดูในโรงหนังแล้วกันนะคะงั้นท้ายสุดนี้ให้ทุกคนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกันค่ะเชิญทางผู้กำกับก่อนเลยค่ะ อยากเห็นใช่ไหม
ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกครับที่ผมได้ร่วมกำกับพี่แอนเคิลครับเป็นหนังเรื่องแรกก็ตั้งใจทำมันเต็มที่นะครับแล้วก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ความรู้ที่มีเนี่ยลงไปในหนังเรื่องนี้เต็มที่แล้วก็ได้พี่แอนเคิลเนี่ยกับน้องๆพี่ๆนักแสดงเนี่ยช่วยเติมสีสันให้หนังเรื่องนี้มีสีสันแล้วก็สนุกก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับสนุกแน่นอน
คุ้มครับคุ้มไปดูฮะคุ้มมากๆ
เดี๋ยวเก็บเก็บที่คุณไว้ฝากคนสุดท้ายแล้วกันนะคะ เอาน้องก่อนเลยค่ะที่รัก
ค่ะก็ อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่จะบอกว่าทุกคนเต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้มาก แล้วก็ คือดูอ่ะคุ้มแน่นอนบินไปถ่ายที่เกาหลี แล้วก็ทุกคนทำการบ้านหนักมากค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่เราสามคนตั้งใจมากๆครับเข้าวงการมาเจ็ดปีเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแบบภาคภูมิใจกับมันที่สุดแล้ว จริงผมพูดจริงพูดจริง เพราะว่าเราแบบซ้อมทุกอย่างพี่ซ้อมมีซ้อม acting มีซ้อมเต้นทุกอย่างครับ เพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเรื่องนี้ทุกคนไม่ดูอีกนะ ผมกลับนครศรีธรรมราชแล้วจริง กลับบ้านเกิดเลยผมอะ
ครับก็สี่มิถุนายนนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
นิชคุณฝากทิ้งท้ายให้กับแฟน
ครับ อย่างที่บอกสี่มิถุนายนนี้นะครับก็ อย่าลืมติดตามดูกันผมว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่จะให้แรงบันดาลใจกับหลายๆคนได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าจะมีอายุหรือว่า จะมีอายุมากกว่าคนมีอายุ น่ะเข้าใจใช่ไหม เออ ก็สำหรับคนที่มีความฝันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ผมว่า ผมว่าเราทุกคนต้องการแรงบันดาลใจนะฮะไม่ว่ามาจะมาจากที่ไหนผมว่าจากหนังเรื่องนี้น่าจะได้หลายๆคนน่าจะได้รับแรงบันดาลใจไปอย่างเต็มที่ก็ขอให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะคะเพื่อให้